เกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังในพื้นที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเร่งเก็บหัวมันสดไปจำหน่ายหลังมีกระแสข่าวว่าราคาอาจปรับขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากคำสั่งปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาส่งผลให้ผู้ประกอบการไม่สามารถนำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศกัมพูชาได้ แต่ราคาที่ได้ก็พบนะคะว่าไม่ถึงกิโลกรัมละสองบาทค่ะราคานี้ทำให้เกษตรกรขาดทุนแน่นอนเนื่องจากการลงทุนไร่ละ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทแต่ขายได้ไม่เกินไร่ละ เจ็ดพัน บาทอีกทั้งการปลูกมันปีนี้ต้นทุนก็เพิ่มสูงขึ้นเพราะต้องซื้อพันธุ์ มันนั้นมาปลูกรวมถึงค่าจ้างรถไถค่าจ้างแรงงานแล้วยังมาเจอราคาปุ๋ยเคมีที่ปรับตัวสูงขึ้นอีก เกษตรกรบอกว่าช่วงนี้ลานมันและโรงแป้งมันจะไม่ค่อยรับซื้อหัวมันสดเพราะคุณภาพต่ำหรือว่าเปอร์เซ็นต์แป้งต่ำราคารับซื้อก็ต่ำลงไปด้วยเช่นเดียวกันถือว่าราคาตกต่ำที่สุดในรอบสิบปีแต่เกษตรกรก็จำเป็นต้องขายค่ะจึงอยากให้ภาครัฐเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาราคามันสำปะหลังที่ตกต่ำส่วนที่ด่านศุลกากรช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพบว่ามีการนำเข้ามันเส้นและหัวมันสำปะหลังสดจากประเทศลาวจำนวนน้อยนะคะเพียงวันละประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ตันเท่านั้นเนื่องจากว่าช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูการเก็บมันของประเทศเพื่อนบ้าน สำหรับมันเส้นและหัวมันสำปะหลังที่นำเข้ามาก็นำไปใช้ในการผลิตเอทานอลและเป็นอาหารสัตว์ในจังหวัดอุบลราชธานีและนครราชสีมานายวัลลภสุยรักษานายด่านศุลกากรช่องเม็กระบุว่าหากเป็นมันสำปะหลังที่มาจากกัมพูชาก็ไม่ได้นำเข้ามาทางนี้เนื่องจากว่าการคมนาคมไม่สะดวกและทางการไทยก็มีคำสั่งเฝ้าระวังจับตาเรื่องนี้อยู่แล้ว